นิทานอีสปเรื่อง เสือใหญ่ผู้ทะนงตน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกอันกว้างใหญ่ มีพญาเสือโคร่งตัวใหญ่ เป็นที่น่าเกรงขามของสัตว์ทุกตัวในป่า เสือโคร่งตัวนี้มีนิสัยทะนงตน มันคิดว่าตนเองเก่งกาจที่สุดในป่า และชอบข่มเหงสัตว์ตัวอื่นอยู่เสมอ วันหนึ่ง มีกระรอกตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆ เจ้ากระรอกน้อยวิ่งไปมา กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขบนต้นไม้เหมือนทุกวัน เสือใหญ่มองเห็นดังนั้น จึงพูดขึ้นว่า เจ้ากระรอกตัวเล็กกระจิ๋วหลิว เจ้าแค่ปีนต้นไม้ได้ วิ่งไปมาบนต้นไม้ได้เก่ง เจ้าคิดว่าเจ้าแน่แล้วหรือ ข้าแค่กระโดดครั้งเดียวก็จับเจ้าได้แล้ว เสือโคร่งพูดอย่างยโส เจ้ากระรอกฟังแล้วก็รู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้พูดตอบโต้ เพียงแค่ยิ้มและปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงขึ้น หลายวันต่อมา เสือใหญ่ออกเดินล่าเหยื่อในป่าตามปกติ ทันใดนั้น เจ้าเสือใหญ่ก็พลาดเหยียบกับดักที่มนุษย์วางเอาไว้ เชือกกับดักนั้นรัดขาเสือดึงให้ขึ้นไปบนต้นไม้ เจ้าเสือพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นกับดักนั้นกลับยิ่งติดแน่นขึ้น เสือตัวใหญ่ห้อยหัวอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน เจ้าเสือเริ่มหวาดกลัว เพราะไม่เคยติดกับแบบนี้มาก่อน ขณะที่เสือกำลังสิ้นหวัง กระรอกตัวน้อยที่กำลังหาอาหารผ่านมาใกล้ๆ มองลงมาจากต้นไม้แล้วพูดว่า ท่านเสือใหญ่ ท่านต้องการความช่วยเหลือไหม เสือใหญ่ที่เคยทะนงตนต้องอับอาย มองไปที่กระรอกตัวเล็กกระจิ๋วหลิว ตัวที่ตนเคยพูดดูถูกเอาไว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้าผิดเองที่ข่มเหงเจ้า ช่วยข้าด้วยเถิด ข้าจะไม่รังแกเจ้าอีกแล้ว เจ้ากระรอกนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะปีนลงมาช่วย เจ้ากระรอกใช้ฟันกัดแทะเชือกที่รัดข้อเท้าเสือ จนเชือกที่รัดข้อเท้าเสือนั้นขาด และเสือสามารถเป็นอิสระได้ เสือรู้สึกละอายใจและสำนึกผิด ตั้งแต่นั้นมา เสือก็ไม่เคยข่มเหงสัตว์ตัวไหนอีกเลย คติสอนใจ ผู้ที่ทะนงตนมากเกินไป ย่อมมีโอกาสพลาดท่า และอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากผู้ที่เคยดูถูก นิทานอีสปเรื่อง ช้างใหญ่ผู้ตระหนี่ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีช้างตัวใหญ่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึก บริเวณที่เจ้าช้างใหญ่อาศัยอยู่นั้น มีแอ่งน้ำอยู่เพียงแห่งเดียวกลางป่า เจ้าช้างกินน้ำจากแอ่งนั้นทุกวัน มันจึงคิดว่าตนนั้นเป็นเจ้าของแอ่งน้ำแต่เพียงผู้เดียว เจ้าช้างไม่ยอมให้สัตว์ตัวอื่นๆเข้ามาใช้แอ่งน้ำนี้เลย เมื่อไหร่ที่มีสัตว์ตัวอื่นเข้ามาใกล้ เจ้าช้างตัวใหญ่ก็จะวิ่งไล่ และร้องขู่เสียงดัง จนทำให้สัตว์อื่นหวาดกลัวและหนีไป สัตว์ทุกตัวในป่าต่างเรียกเจ้าช้างตัวนี้ว่า เจ้าช้างตระหนี่ วันหนึ่งในฤดูแล้ง น้ำในลำธารและบึงต่างๆ ทั่วทั้งป่าเริ่มแห้งเหือด สัตว์ทั้งหลายต่างพากันกระหายน้ำ แต่ก็ไม่กล้ามาใกล้แอ่งน้ำของช้างตระหนี่ เพราะกลัวจะถูกไล่ เมื่อวันเวลาผ่านไป เจ้าช้างตระหนี่เองก็เริ่มประสบปัญหา น้ำในแอ่งเริ่มลดลงทุกวันทุกวัน เพราะอากาศที่แห้งแล้งและร้อนอบอ้าว วันหนึ่ง เจ้าช้างตระหนี่เริ่มรู้สึกอ่อนเพลีย และเหนื่อยล้าจากการที่ไม่มีน้ำดื่มที่เพียงพอกับขนาดตัว จนในที่สุดเขาก็ล้มลงใกล้ๆแอ่งน้ำที่เหือดแห้ง ขณะนั้นเองสัตว์อื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ ต่างรีบเข้ามาช่วยกัน ลิงปีนขึ้นไปเอาผลไม้มาให้ กระต่ายช่วยหาน้ำจากแอ่งน้ำน้อย บนชั้นหินแคบๆ ที่ยังเหลืออยู่มาให้เจ้าช้างตระหนี่ดื่ม กวางช่วยพัดให้ช้างคลายร้อน เจ้าช้างตระหนี่เห็นความช่วยเหลือจากสัตว์ตัวอื่นๆ จึงรู้สึกสำนึกผิด เขาตระหนักว่า หากข้าไม่เคยตระหนี่กับแอ่งน้ำ และแบ่งปันน้ำกับสัตว์อื่นๆ วันนี้พวกเขาก็คงไม่ต้องทุกข์ทรมาน จากความแห้งแล้งเช่นนี้ จากวันนั้นเป็นต้นมา ช้างตระหนี่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาอนุญาตให้สัตว์ทุกตัวเข้ามาใช้น้ำในแอ่งน้ำได้อย่างอิสระ และสัตว์ทั้งหลายก็ใช้แอ่งน้ำร่วมกันอย่างมีความสุข คติสอนใจ การแบ่งปันและการช่วยเหลือกัน ทำให้เราและคนรอบข้างมีความสุขยิ่งขึ้น นิทานอีสปเรื่อง หนูบ้านกับหนูนา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูนาตัวหนึ่ง กำลังเพลิดเพลินกับการหากินในทุ่งนากว้าง เจ้าหนูนาเก็บเมล็ดพืชและกินผลไม้ป่าอย่างสุขสบาย ขณะที่เจ้าหนูนากำลังเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตอยู่นั้น จู่ๆ ก็มีหนูบ้านที่ดูดีและแสนสะอาดสะอ้าน เดินเข้ามาหาหนูนา มันถามกับหนูนาว่า เจ้าหนูนา เจ้ากินอาหารที่หยาบกระด้างเช่นนี้ทุกวันหรือ หนูบ้านยิ้มเยาะแล้วพูดต่อ ถ้าเจ้าได้เห็นบ้านของข้า เจ้าจะไม่อยากอยู่ที่นี่อีกเลย อาหารของข้ามีทั้งขนมปังอบใหม่ เนยแข็ง และผลไม้สดๆ มาเถอะ ไปกับข้า ข้าจะพาเจ้าไปสัมผัสชีวิตที่แสนสบายในเมือง หนูนาฟังด้วยความตื่นเต้น และตัดสินใจลองเดินทางเข้าเมืองกับหนูบ้าน เมื่อมาถึงบ้านหลังใหญ่ในเมือง หนูนารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความหรูหรา พื้นที่เต็มไปด้วยพรมหนานุ่ม และอาหารมากมายวางอยู่บนโต๊ะ หนูบ้านรีบพาเพื่อนใหม่เข้าไปที่ห้องอาหาร และชวนให้หนูนาลองชิมเนยแข็งหอมหวาน ขณะที่ทั้งคู่กำลังเพลิดเพลินกับอาหารอยู่นั้น เสียงดังสนั่นก็ทำให้ทั้งสองตกใจ ประตูเปิดออกและมีคนเดินเข้ามาพร้อมกับสุนัขตัวใหญ่ หนูบ้านรีบตะโกนว่า วิ่งเร็ว ซ่อนตัวไว้ หนูทั้งสองรีบวิ่งหนีไปแอบในรูเล็กๆ เจ้าหนูนาตัวสั่นระริกด้วยความกลัว ขณะที่เสียงเห่าของสุนัขดังใกล้เข้ามา ไม่นานนัก เมื่อสถานการณ์สงบลง หนูนาก็หันไปบอกหนูบ้านว่า ชีวิตที่เจ้ามีอาจดูหรูหราและมีอาหารอร่อย แต่ข้าไม่อยากเสี่ยงชีวิตเพื่อมัน ข้าขอเลือกกลับไปอยู่ที่ทุ่งนาของข้าอย่างเดิมดีกว่า ถึงแม้อาหารจะมีไม่มาก แต่ข้าก็รู้สึกปลอดภัย และไม่ต้องอยู่แบบหวาดกลัวแบบนี้ หนูนากล่าวลาหนูบ้าน และกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างสงบสุขในทุ่งนาของมัน คติสอนใจ ชีวิตที่เรียบง่ายและปลอดภัย ดีกว่าชีวิตที่หรูหรา แต่เต็มไปด้วยอันตรายและความกลัว นิทานอีสปเรื่อง ชายแก่กับจระเข้ กาลครั้งหนึ่ง มีชายแก่ผู้หนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้ป่า ชายแก่มีอาชีพปลูกผักขายเพื่อเลี้ยงชีพ วันหนึ่งในฤดูร้อน ชายแก่เดินทางนำผักไปขายโดยเกวียนเก่าๆ เมื่อขับเกวียนมาถึงครึ่งทาง ชายแก่ก็ได้ยินเสียงร้องอันแผ่วเบาดังมาจากบ่อน้ำแห้งขอดข้างทาง ชายแก่จึงหยุดเกวียนและเดินไปดู เมื่อมองดูรอบๆบ่อน้ำที่แห้ง เขาก็พบจระเข้ตัวใหญ่ที่นอนอ่อนแรงอยู่ในบ่อ เมื่อจระเข้เห็นชายแก่จึงพูดขึ้นว่า ท่านผู้มีเมตตา ได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด ข้ากำลังจะตายเพราะไม่มีน้ำและอาหาร จระเข้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า ชายแก่มองดูจระเข้ที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยโคลนแห้งกรังจึงเกิดความสงสาร เขาพูดกับจระเข้ว่า ถึงเจ้าจะเป็นสัตว์ที่อันตราย แต่ในยามลำบากเช่นนี้ ข้าคงทิ้งเจ้าไว้แบบนี้ไม่ได้ เขานำเชือกมัดจระเข้อย่างระมัดระวัง แล้วก็ยกมันขึ้นเกวียน พาจระเข้ไปยังหนองน้ำใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลนัก เมื่อเดินทางมาจนถึงหนองน้ำใหญ่ ชายแก่ก็ยกจระเข้ลงมาจากเกวียนแล้วแก้มัดอย่างระมัดระวัง จระเข้กระโดดลงเล่นน้ำอย่างสดชื่น ชายแก่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ทันใดนั้น จระเข้กลับว่ายน้ำเข้ามาใกล้ๆชายแก่ พร้อมแยกเขี้ยวขาว ข้าหิวมาก ข้าควรจะกินท่านเป็นอาหาร โทษฐานที่เจ้าจับข้ามาทรมาน ชายแก่ตกใจที่ได้ยินจระเข้พูดแบบนั้น ข้าจะทรมานเจ้าได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าขอร้องให้ข้าช่วยเจ้า จระเข้จึงกล่าวตอบโต้ว่า ข้าไม่ได้ขอร้องให้ช่วยสักหน่อย มีแต่เจ้าที่จับข้ามัดแน่นเกือบจะหายใจไม่ออก ชายแก่ตกใจกับคำพูดของจระเข้ แต่เขาตั้งสติได้และพูดขึ้นว่า เราควรให้สัตว์อื่นมาช่วยตัดสินเรื่องนี้ จะได้รู้ว่าใครผิดใครถูก จระเข้หัวเราะและตอบตกลง ชายแก่จึงเดินไปรอบๆเพื่อหาผู้มาตัดสินเรื่องนี้ แต่ก็มีแค่ลิงเพียงตัวเดียวที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ ชายแก่เล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าลิงฟัง เมื่อเจ้าลิงได้ฟังแล้วก็หัวเราะเสียงดัง แล้วพูดว่า ก่อนที่ข้าจะตัดสินใจ ข้าอยากเห็นตอนเจ้าจระเข้ติดอยู่ในบ่อแห้งอย่างไรในตอนแรก จระเข้จึงให้ชายแก่มัดตนแล้วขึ้นเกวียนเดินทางกลับไปยังบ่อน้ำแห้ง ระหว่างนอนอยู่บนเกวียน จระเข้พลางคิดดีใจว่าวันนี้จะได้กินชายแก่เป็นอาหารแน่ๆ เมื่อมาถึงบ่อน้ำแห้ง ชายแก่ก็แก้มัดจระเข้ให้กลับลงไปนอนในโคลนเช่นเดิม พอจระเข้ลงไปนอนในบ่อ เจ้าลิงก็ตะโกนขึ้นว่า เจ้าจระเข้ ตอนนี้เจ้าก็กลับไปอยู่ที่เดิมแล้ว ส่วนชายแก่ ท่านก็ควรปล่อยจระเข้ไว้แบบนี้ ว่าแล้วชายแก่ก็รีบพาเกวียนจากไปทันที ทิ้งให้จระเข้อยู่ตัวเดียวในบ่อแห้งนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่ทุกคนควรมี คนที่ไร้ความกตัญญู มักจะได้รับผลลัพธ์ที่สมควรแก่การกระทำของตน นิทานอีสปเรื่อง กระต่ายน้อยกับกวางใจดี ในป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ แก้ว ที่ขึ้นชื่อเรื่องความรวดเร็วและซุกซน แก้วชอบกระโดดเล่นในทุ่งหญ้า และเชื่อว่าตัวเองเก่งที่สุดในป่า วันหนึ่ง แก้วได้พบกับกวางใจดี เพื่อนที่มักจะเล่าเรื่องราวการเดินทางให้แก้วฟัง แก้ว กวางใจดีเรียกด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ฉันเพิ่งกลับมาจากป่าทางเหนือ ที่นั่นมีทุ่งดอกไม้หลากสีที่สวยงามมาก พระอาทิตย์ยามเช้ายิ่งทำให้มันงดงามเข้าไปใหญ่ อยากไปเห็นด้วยตาไหม แก้วตาโตด้วยความตื่นเต้น แน่นอน เราไปกันเลยตอนนี้ดีกว่า ทั้งคู่ตกลงจะเดินทางไปด้วยกัน แต่เมื่อเริ่มออกเดินทาง แก้วที่ชอบแข่งขันก็กระโดดล้ำหน้ากวางไปไกล มุ่งหน้าเข้าไปในป่าลึกโดยไม่สนใจเส้นทาง ไม่นานนัก แก้วก็รู้ตัวว่าตัวเองนั้นหลงอยู่ในป่า ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเถาวัลย์ แก้วเริ่มกังวล และเริ่มร้องเรียกหากวาง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เวลาผ่านไป กวางใจดีเดินตามมาพบแก้วนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ กวางใจดียิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า แก้ว ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเราควรไปด้วยกัน เห็นไหมว่าการรีบร้อนไม่ได้ช่วยให้ถึงจุดหมายเร็วขึ้น แต่จะทำให้หลงทางแทน แก้วรู้สึกละอายใจและขอโทษกวางใจดี ฉันเข้าใจแล้ว ต่อไปฉันจะใจเย็น และเดินไปพร้อมเพื่อนเสมอ หลังจากนั้น ทั้งสองเดินทางไปด้วยกันอย่างระมัดระวัง กวางใจดีช่วยบอกทางและเล่าเรื่องราวสนุกๆระหว่างทาง จนในที่สุด พวกเขาก็มาถึงทุ่งดอกไม้ที่งดงาม ดอกไม้สีสันสดใสบานสะพรั่งเต็มทุ่ง และพระอาทิตย์กำลังขึ้นทอแสงอ่อนโยน แก้วยิ้มด้วยความสุข ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉันไว้กลางทางนะ กวางใจดี กวางใจดีพยักหน้า แน่นอนสิ เพื่อนแท้จะไม่ทิ้งกัน และการเดินทางจะสนุกยิ่งขึ้นเมื่อเรามีเพื่อนร่วมทาง ตั้งแต่นั้นมา กระต่ายแก้วก็ไม่เคยรีบร้อนหรือทิ้งเพื่อนอีกเลย คติสอนใจ การเดินทางจะราบรื่นและปลอดภัย เมื่อเรามีสติและไม่ประมาท เพราะความเร็วไม่สำคัญเท่าความรอบคอบและความปลอดภัย